บาร์เซโลนาพร้อมช่วยจ่ายค่าแรง 50% ให้กับทีมใดก็ได้ที่สามารถพาตัวฟิลิเป้ คูตินโญ่ออกจากทีมในถิ่นคัมป์นูได้ในเวลานี้ Liverpool ประณามแฟนบอลเหยียดผิวกิมอร์ ซาร่าโคแจมซิมิคาสมีเมอร์ตัดเกรดแข้ง Liverpool นัดเปิดซีซั่นใหม่นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยสโมสรบาร์เซโลนานั้นกำลังหมดทางหนทางในการปล่อยตัวฟิลิเป้ คูตินโญ่กองกลางชาวบราซิลออกจากทีมคัมป์นูในช่วงตลาดหน้าวันนี้ลงไปเรื่อยๆนะฮะหลังจากที่มีรายงานบอกว่าทั้ง Liverpool และก็ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์นั้นที่พวกเขาพยายามป้อนข่าวเชื่อมโยงด้วยกันนั้นไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอในการขอซื้อตัวนักเตะรายนี้เข้ามาที่สโมสรแต่อย่างใดเนื่องจากนักเตะรายนี้มีค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างจะสูงจนเกินไปทำให้ตอนนี้ไม่มีทีมไหนกล้าจะลงทุนกับดีลนี้เลยโดยสาเหตุล่าสุดตามการรายงานจากทางกาเซต้าเดลสปอร์ตสื่อในประเทศอิตาลีนั้นได้เสริมเพิ่มเติมบอกว่าสโมสรบาร์เซโลนานั้นได้เสนอขายฟิลิเป้ คูตินโญ่ในให้ราคาสุดถูกเพียงแค่ 20 ล้านยูโรหรือประมาณ 17 ล้านปอนด์เท่านั้นและก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คือทางบาร์เซโลนานั้นก็พร้อมจ่ายค่าเหนื่อยของนักเตะรายนี้ให้อีก 50% เลยทีเดียวเพราะระบุได้ว่าไม่ได้มีแค่ลาซิโอทีมเดียวเท่านั้นที่รับสิทธิ์นี้แต่ยังรวมไปถึงทีมใดก็ได้ในฟุตบอลอังกฤษที่ต้องการนักเตะทาง Liverpool รายนี้และก็ท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์หรือแม้แต่ทีมอื่นๆที่สนใจพวกเขาก็ไม่คิดหรือไม่ได้ติดอะไรในการเจรจาซื้อขายในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ โดยในเวลานี้ทางฟิลิเป้ คูตินโญ่เนี่ยได้รับค่าเหนื่อยที่ครอบคลุมทุกอย่างกับทางบาร์เซโลนาอยู่ที่ 370,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และหวังว่าบาร์เซโลนานั้นช่วยจ่ายให้ 50% ค่าตัวของทางคูตินโญ่ก็จะลดลงอยู่ที่ประมาณ 164,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ถึงอย่างนั้นทางสื่ออิตาลีก็มองว่าไม่มีทางเลยที่สโมสรลาซิโอนั้นจะจ่ายค่าเหนื่อยระดับนี้ให้กับทางคูตินโญ่ได้อย่างแน่นอนและเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะลาซิโอนั้นไม่ใช่ทีมที่มีเงินมากมายพอสำหรับเดี๋ยวนี้ โดยด้านทางมุนโดสปอร์ติโบนะผมก็รายงานออกมาว่า สโมสรบาร์เซโลนานั้นกำลังเตรียมที่จะกลับมายื่นข้อเสนอการขายคูตินโญ่ด้วยโปรแกรม ลดกระหน่ำซัมเมอร์เซลพร้อมช่วยค่าเหนื่อยอยู่ที่ 50% ให้กับทีมในฟุตบอลอังกฤษกันอีกครั้งโดยเฉพาะ Liverpool เพราะพวกเขาเชื่อมั่นได้เลยว่า Liverpool นั้นคือทีมที่มีศักยภาพที่จะสามารถจ่ายค่าตัวจำนวน 20 ล้านยูโรนะฮะและก็ค่าเหนื่อยจำนวนกว่ามากกว่า 110,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับทางคูตินโญ่คนนี้ได้อย่างไม่มีปัญหาแต่ถึงอย่างนั้นทางบาร์เซโลนานั้นก็จะช่วยจ่ายค่าเหนื่อย 50% นี้เพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นตามการสัญญาระยะที่ยังเหลืออยู่ของทางคูตินโญ่กับทางบาร์เซโลนาเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นเองนะฮะในสื่อในสเปนเนี่ยยังเชื่อมั่นได้เลยว่าคงไม่มีทีมใดที่หรือว่าทีมไหนกล้าจะทุ่มเงินและยอมจ่ายค่าเหนื่อยระดับ 10 ล้านยูโรต่อปีในดีลของคูตินโญ่อย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมานั้นก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าบาร์เซโลนาพยายามลดราคาและก็เสนอขายโดยตรงให้กับทางสโมสรต่างๆแต่ก็ไม่มีใครนั้นกล้ายุ่งกับเดี๋ยวนี้นั่นเป็นเพราะตอนนี้คูตินโญ่ไม่ได้อยู่ในฟอร์มนักเตะระดับโลกอีกต่อไปแล้วและอายุของเขากำลังเข้าใกล้เลข30 ปีแล้วดังนั้นนี่ถือเป็นความยากลำบากของบาร์เซโลนาในเวลานี้เพราะพวกเขาต้องการตัดรายจ่ายที่เกิดขึ้นจากค่าเหนื่อยของคูตินโญ่รายนี้แต่กลับไม่มีสโมสรไหนกล้าที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทัพเลยนะ โดย Liverpool ออกประณามการกระทำของแฟนบอลกลุ่มหนึ่งผ่านสื่อโซเชียลมีเดียหลังกลุ่มคนดังกล่าวนั้นได้มีการใช้ถ้อยคำเหยียดบิลลี่ กิลมอร์กองกลางนอริชซิตี้ในเกมกับทางฟุตบอลอังกฤษเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยสโมสร Liverpool ได้กล่าวประณามการกระทำของแฟนบอลกลุ่มหนึ่งที่เดินเท้าหรือว่าเดินทางไปเชียร์ถึงขอบสนามคาร์โรโรดที่หงแดงบุกเอาชนะนอริชซิตี้ไป 3-0 ในเกมนัดเปิดสนามฟุตบอลอังกฤษเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่ง Liverpool นั้นรีทวีตข้อความกลุ่มแฟนบอล Kop Out ซึ่งเป็นตัวแทนของแฟนบอลที่มีความหลากหลายทางเพศหรือว่า LGBT+ นะฮะโดยกลุ่ม Kop Out เนี่ยได้ระบุมาว่าบิลลี่ กิลมอร์นั้นมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 10 ปีของนอริชซิตี้ที่ยืมตัวมาจากทาง chelsea ถูกล่วงละเมิดด้วยคำพูดในเชิงเหยียดผิว โดยผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมในวันนี้ถูกลบด้วยเสียงจากพวกต่อต้านรักร่วมเพศที่ปรักปรำโดยแฟนบอลของเรานั้นพุ่งเป้าไปที่บิลลี่ กิลมอร์ที่ถูกยืมมาจากทาง chelsea หากคุณสนับสนุนด้วยการใช้เรื่องไร้สาระไม่ได้คุณก็ไม่เข้าใจความหมายของ You Never Walk Alone กลุ่ม Cop Out นะฮะได้โพสต์พร้อมรีทวิตข้อความ Kick It Out ที่มีการระบุคำศัพท์เหยียดเพศเอาไว้อย่างชัดเจนหรือว่า Rent Boy นั่นเอง โดย Twitter ทางการของหงแดงก็ได้นำข้อความนี้มาโพสต์ใหม่อีกครั้งและระบุว่าการใช้ถ้อยคำดังกล่าวนั้นเป็นการล่วงละเมิดและไม่เหมาะสมข้อความที่เรานั้นสื่อสารเคียงข้างกับ Kop Out เป็นประจำนั่นเอง เราขอเรียกร้องให้แฟนบอลตระหนักถึงคุณค่าของสโมสรและงดเว้นการทำสิ่งนี้ในอนาคตอันใกล้นี้ หงแดง Liverpool เปิดฉากในศึกฟุตบอลอังกฤษในฤดูกาลใหม่นี้ได้อย่างสวยงามหลังบุกไปเอาชนะนอริชซิตี้ไป 3-0 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาแม้ยังไม่ใช่วันที่ลูกทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปเล่นได้อย่างสุดยอดอะไรมากมายก็ตามทีแต่มันก็เพียงพอต่อการเก็บ3แต้มกลับมาบ้านได้อย่างไม่ยากเลยนะซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้คนที่โดดเด่นที่สุดคงจะหนีไม่พ้น Mohamed Salah ที่มีส่วนร่วมโดยตรงทั้ง3ประตูและนี่คือเหตุผลหรือผลสอบของนักเตะ Liverpool รายนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มจากคนที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันอลิสันเบเกอร์การนี้โดยรวมแล้วอาจจะเจองานไม่หนักมากมายนัก แต่ช่วงกลางครึ่งแรกนั้นพีโชเซฟลูกยิงของจิโมบุกี้ แถมท้ายครึ่งหลังนั้นยังมีเซฟลูกยิงของผู้เล่นเจ้าถิ่นแบบจ่อๆอีกด้วยนะฮะ ถือเป็นเกมที่น่าประทับใจสำหรับในประตูเลือดแซมบ้ารายนี้ ได้ไป 7.5 คะแนน ต่อมาจะเป็นเทรสเตอร์อาร์โนงานนี้แม้ไม่มีแอสซิสต์แต่ก็เป็นคนเปิดบอลเข้ากลางในจังหวะที่ทีมได้ประตูขึ้นนำเป็นต่อ0นอกจากนั้นถือว่าโอเคทั้งเกมรุกและก็เกมรับได้ไป 7 คะแนน ชูเอล มาติฟ ถือว่าเป็นเกมที่ดีที่ช่วยเกมรับได้อย่างแข็งแกร่ง แถมช่วงครึ่งหลังนั้นมีจังหวะเกือบทำประตูได้ด้วย คือยิงไปติดบล็อกนั่นเองได้ไป 7.5 คะแนน เฟอร์จิล ฟันไดค์งานนี้ฟอร์มของเขายังไม่อยู่ระดับเดิมสักเท่าไหร่นัก แต่โดยรวมนั้นถือว่าคุมเกมรับได้ดี แม้มีบางครั้งที่หละหลวมไปบ้าง และที่น่าพอใจมากๆก็คือ สภาพร่างกายของเจ้าตัวดูสมบูรณ์แบบดีแล้ว เอาไป 7 คะแนน คอสตัส ซิมิกาส งานนี้จริงๆแล้วเกมรุกใช้ได้เลยนะ ช่วงครึ่งหลังได้มีโอกาสได้ยิงแบบได้เสียวด้วย แต่เกมรับยังไม่โอเค มีจังหวะโดนมิรอส ราซิซ่า โยกหลอกจนหัวทิ่ม แถมกลางครึ่งหลังนั้นมีเหม่อลอยเล็กน้อยจนคู่แข่งแย่งบอลไปลุ้นทำประตูได้ ถึงอย่างนั้นก็มีบางจังหวะที่ทำไม่ดี ถือเป็นเกมที่มีทั้งดีและก็แย่สำหรับฟูลแบ็กชาวกรีซวัยชาปีรายนี้งานนี้เอาไป 6.5 คะแนน เจมิเนอร์ แม้มีจังหวะเสียที่เสียบอลไม่ง่ายนะฮะ และเชื่องช้าตามวัยของเขา แต่ก็ช่วยแย่งบอลแดนกลางได้ดี แถมทุ่มเทเต็มร้อยนะ ได้ไป 7 คะแนน อเล็ก ออกเล็กชเบเรน งานนี้มีบทบาทในช่วงต้นเกม แต่หลังจากนั้นก็ค่อยๆหายไป ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลัง งานนี้เอาไป 6.5 คะแนน นาบีเกตา งานนี้ทำได้ไม่ค่อยดีนะฮะ ในการเคลื่อนบอลขึ้นไปข้างหน้า ทว่าทำได้เยี่ยมในเรื่องของการปะทะ เพราะทำเกมนี้เจ้าตัวมีสถิติแท็กเกิลชนะถึง 6 ครั้ง ซึ่งมากที่สุดเหมือนทุกคนในสนาม ได้ไป 7 คะแนน Mohamed Salah เปิดฤดูกาลใหม่ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยม และก็มีส่วนร่วมกับเกมสูงมากเลยนะ แม้ทำแอสซิสต์แบบไม่ได้ตั้งใจ ในจังหวะที่โชต้านั้นกดประตูขึ้นนำ1-0 แต่ลูก 2-0 นั้นเจ้าตัวทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ที่เลือกเปิดบอลเข้ากลางกับทางฟิมิโน่กระทุ้งเข้าไป ก็จะเป็นคนจบสกอร์ประตู 3-0 ด้วยตนเองแบบสุดสวย งานนี้เอาไป 8.5 คะแนน ซาดิโอ มาเน่ งานนี้นะผมไม่โดดเด่นนะฮะ แต่ก็ทุ่มเท และก็ขยันช่วยทีมดีมาก เน้นสร้างโอกาสให้กับเพื่อน แม้บางจังหวะจะชอบฝืน เล่นยากไปหน่อยก็ตามทีนะ งานนี้เอาไป 7 คะแนน ติโก้โชตางานนี้ได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตำแหน่งหน้าเป้าและทำผลงานได้ไม่เลวจบสกอร์ประตูขึ้นนำเป็น1-0ได้อย่างเฉียบขาดก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังตามแท็กติกของครอปนั่นเองได้ไป 7.5 คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นก็จะมีโรเบโต ฟิร์มิโนงานนี้ลงมาแทนโชต้าถือเป็นตัวเด็ดนะฮะจากพนักสำรองเพราะใช้เวลาอยู่ในสนามแค่4นาทีกดประตูที่2ให้กับทีมได้เล่นง่ายขึ้นงานนี้เอาไป7คะแนน ฟามินโญ งานนี้แทนออกเล็กเชเบเรนช่วยให้เกมแดนกลางนั้นดูแน่นขึ้นได้ไป 6.5 คะแนน และคนสุดท้ายก็จะเป็นแฮร์รี่ เอเรียชแทนเกต้าไม่สามารถให้คะแนนได้เพราะลงมาก็หมดเวลาแล้ว และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ